อ่าก่อนใส่เป็นยังไงครับแม่
ใส่แล้ว
ขามันนี่บ่
ฮะ
ขาขาที่มีปัญหาเป็นยังไงเกาะ
มันเศร้าแล้ว
เออแต่ก่อนมันเป็นหยังแม่
กระดูกทับเส้น
เออ
กระดูกทับเส้น
ครับ
ครึ่งหนึ่งเลยไปหาหมอฉีดยายี่สิบเข็มข้างละสิบเข็ม
เออ เออ
หมอนั่นเอาสามพัน
ครับ
เขาว่ามันเศร้าก็เลยไป
อ่า
มานี่ก็บ่เศร้า
มันบ่เศร้า
บ่ ก็ได้ยินว่าเปิดวิทยุ ฟังยานวดนี่นะเอานวดมันก็น่า
ครับ
ก็เลยมานวดก็เลยเศร้าเลยบัดนี้
อ่ะอันนี้หลักฐานการนวด
อืม
เอาโซ่ตัวใดนวด น้ำมันตัวใด
นี่ละ
นั่นวะ
อืม
โอ้ยนวดจักขวดแม่จังดีขึ้นนี่
โอ้ยหลายขวดอยู่เที่ยหนึ่งเก่าเก้าขวดหมดที่หนึ่งก็ที่แรกก็สั่งมาสามขวดก่อนสามขวดก็หกร้อย
โอ้ อ่า ครับ
อืมแต่นี่ละเที่ยที่สามนี่
ครับ แต่นี่อาการเป็นยังไงแม่บัดนี้สิ
อาการมันก็เศร้าแหละเนาะก็ย่างได้
มันเศร้ามันย่างได้แล้ว
เออย่างได้
เออ
อันปวดน้ำแขนน้ำขานี่ยกขึ้นมาได้เราเจ็บ
อ่า
อาบน้ำก็ยังยกขันน้ำก็ยังเจ็บยังไข้แน่ทุกมือนี่ไข้ก็ยกได้ไปได้แต่กี้นี่เจ็บเบิดกระดูกกระเดี่ยวนะ
อ่า เออ เออ
เจ็บเบิดกระนวดเบิดแล้วนวดเบิดกระดูกกระเดี่ยวเนี่ยนวดโตนโตน้ำแขนน้ำขานวดเบิด
เออ
แล้วหันกับว่าว่าหันกับตีนนี่มันโพ่ง
เออ
เออไปนี่ก็ท่ายาลงไปก็เศร้าจังหวะ
เศร้าแล้วย่างสำบายแล้วดีกว่าเก่าแล้ว
เออ เอ อย่างดีก็เก่าแล้ว
อ่ะให้อยู่ดีมีแห้งนะแม่เด้อ
ปวดหลัง ปวดเอว ปวดเข่า ปวดกล้ามเนื้อ ไหล่ติด เอ็นยึด กระดูกทับเส้น ทุกๆอาการปวด เนื้อครีมซึมลึก ซึมไวใน หนึ่งถึงสอง นาที ซึมนาน สี่สิบแปด ชั่วโมง